มาแล้วมาแล้วกลับมาอีกครั้งกับการรวมฮิตเพลงดังติดใจคนฟังทุกตลาด
บ่มีอิหยัง มาพังทลายความมั่งเอาสองลงได้
ตลาดดอนหวายเขาชื่นชอบ
สร้อยทองเส้นนี้ เก็บเงินสามปีจึงได้
ฮิตโดนใจชาวปากคลอง
ผีเสื้อใจร้ายดอกไม้ก็ช่างใจอ่อน
เต้นสุดสตรองยันตลาดโต้รุ่ง
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
เราขนเพลงเพราะสุดพิเศษที่รับประกันความปังว่าดังทุกเพลง
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจากอีสานบ้านนามาอยู่กรุง
เอ็ม พี สามลูกทุ่งฮิตติดตลาดชุดที่สอง
จากแดนทุ่งลุยลา มันบ่หัก
เสิร์ฟความสุขที่ไม่สะดุดกับเรียงเพลงที่เพราะสุดฮิตสุดวันนี้ทั่วประเทศ